สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะอยู่กับท่งไฮ่ท่งนาคือเก่ามื้อนี้ หลาย มาถ่ายคลิปให้พ่อลูก หนูน้อย เสยตุ๋ย เสยตุ๋ยๆ อยู่ สบายดีป้าลุง เอ้ย บ่แปลงรถถีบให้เด้อกะแนวนี้ สบายดีป้าลุงจ้ะ เอาไว้ก่อนใหม่อะ
สบายดีป้าลุง
นอนอะไรคืนนี่ ฮะ โอ้ สาวหล้าลงคลิปบ่ สาวหล้านะ
สบายดีพี่น้อง
มีเอฟซีถามเข้ามาเนาะ เป็นหยังสาวหล้าเขยหล้าคือบ่ไปซอยไอ้ดำไฮ่ดำนาแหน่ว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยากหลายพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีเวลาไปดอก บ่มีผู้อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ แล้วก็งัวควายเด้ผูกอยู่ คันสิไปกะ บัดทั้งงัวควายทั้งนี้เด้ มาบัดสิบ่
ปลามันตายบ่
<laughs> บางเทื่อกะย่านลูกเต้ามันออกมากินข้าวกินน้ำเนาะละสาว โอ้ย ปาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็คือสิเข้าใจพี่น้องก็ได้
ฮะ
ค่อยดำไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้ำในก็ยังบ่ทันหลวงทันหลาย โดย มาเด้อ หลกกล้าเด้อ
เออ มันออกไปแต่เฮือน ประมาณฮอดบ้านแปะนี่
ลงมาหลกกล้ายามเช้าๆ มื้อนี้ก็ซุเพิ่นสิหลกกล้าซอยคือกันแหละ คันมาเฮ็ดเวียกอยู่พี้ ซุเพิ่นก็ซอยอยู่ดอก เมือพุ้นก็ไปบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ปางัวปาควายไปบ่ได้ดอก ไปดำละชั่วโมงนี่ได้อยู่ดอก แต่ว่าสิปาไปหมดมื้อน่ะเป็นไปบ่ได้ กลับมาผัดงัวควายนอนขอลอแคแหละ เฮ็ดจั่งใด
สบายดีพี่น้อง นั่งตั้งเด้อ
หึ นั่งตั้งหลกพู้น
นั่นแล้ว
ปาดเถอะ จักมัดแหละ
นั่งได้ห้ามัด
มันก็ได้ห้ามัด ห้าจ๊อก ข้าวก็เริ่มเขียวเลยได้พี่น้อง แถวท่ง เพิ่นผู้ดำก่อนนะ ข้าวนาแม่ใหญ่หนูน้อยก็เริ่มเขียวแล้วพอ เริ่มเขียวงามแล้ว จักหน่อยก็ได้ใส่เบ็ดกบเลยเนี่ย เบิ่งหลกกล้าก่อนพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำ ฝนตกวันนี่ ทางนี้ ทางเฮาฝนบ่ตกได้ ทางไอ้นาบ้านปังเฮาเนาะ ฝนเฮาบ่มี ทางนี้เพราะว่าฝนตก พอดีจืดจะ พอดีหลกยากเนาะ เบิ่งตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง น้ำหนองก็บ่ค่อยหลายดอก เฮาสิอันน่ะไปหลกไปดำจักสี่ห้าไฮ่นี่นะ พอได้แนวข้าวปลูก น้ำบ่อนสิดูดดำมันก็บ่หลาย ได้อยู่จักสี่ห้าไฮ่นี่แหละ ก็คือสิหมดน้ำในหนองนะ กล้าจะงามคักแท้ๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่ต้นงามๆ ดำใส่นี่ก็ห้วย แตกกองะกองง่างขึ้นหมดแล้วเนี่ย บรรยากาศยามเช้ากะลมว่อยๆ พี่น้องเอ้ย คักๆๆ บ่ครึ้มฝนมื้อนี้ แดดก็กำลังมา ดีแน่แต่มีลม
ว่าที่เสียห่วง
จังหวะ ยากตัวเดียวนี่แหละ
เอาเข้ามาหน่อย
ตอนเช้าก็บ่ฮู้คือกัน
บ่ได้มีอมม่วงว่าเนี่ย
บ่ฮู้แล้ว เขาบ่ได้เอาไว้เนาะ
เขาเราที่แล้วบ่ได้มีอมม่วง
จ้ะ
เฮ้ย ถ้าปลูกต้นนี้นะ เอามาแต่ไส
ของเจ้าของ
หักไปแล้วนะก็มีบ่เตี้ยอมห่วง
ให้เคยสาเตี้ยอมห่วงนี่ได้อยู่
ฮะ
เตี้ยอมห่วงมันเป็นยังไง
มันบ่สุกนะ
สุกบ่พร้อมกันนี่
บ่
ห่วงมันก็ออกบ่สุด
8 นาที
แปด
7 นาที
อ๋อ คือบ่โทรจอดมาลงกาซอยนี่เลย เอาไปกับป้าคนนั้น
ลาทงคอยไว้ในไร แม่ติ้งทีวีที่มองคอยเลยนะ
บายดีพี่น้อง ก่อนสิไปดำนาซอยแม่มินนี่ก็ขี้คร้านพี่น้องเอ้ย ตัวลอย
อันนี้จะว่าอีเผือกลงไปนะ
เอาลงมาเนี่ย
โอ้ย หลังกงๆ จ้ะ ตาก็ลวกๆ
ตาก็สี
ปากสิ
เออ
ปากข้างในมันน่ะ มันบ่ได้คือหมาตัวอื่นเด้อ
คือหมาจอกเนาะ ก็หมอ
ข้างในน่ะ อยู่ข้างกลางพี่
หยัง
ข้างลุ่มมันน่ะ ปากข้างลุ่มมัน
ออกก็มามอด โอ้ย คือหมาลูกหมาจอกแท้ว่ะ
หมาจอก
โดย
มันแล่นหลังเจ้าแล้ว
มันแล่นหลังเจ้า
เจ้าหากบ่เห็น บ่ มันสีเดียวกับขี้ดิน
เอ้า บ่ได้สังเกตเนาะ บ่ได้เลี้ยวหลัง สินำหลังไปแล้วแหละ บ่แล้วผัดมาเสยติ จะงึดตัวนี้แล้ว มาตามทางมาจนฮอดพี้
อีเพิ่น
มันลงไป
มื้อเช้านี่มาห้องหาหมอจนตกใจเบิด บ่เห็น ข้าวหนึ่งแบบห้องอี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  ห้องชิ้นนะตอนชิ้นมานะ มันฮ้อนมันอยากเข้านำ ตกใจเลย แล้วจากหมอก็ตีประตูตบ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 หมอปลุกผมเหมือนหัวไอ้ก็รับเนาะ
ไปมาดิ
ชิ้นเลยเก็บหัวเหมือบ่ โอ้ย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 
ข่อยยังนอนฟังตายเลย
เมื่อยดำนา
เมื่อยดำนา
นอนม่วนขนาดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกไง
เจ้าไม่อยากลุกแล้ว
จนบ่อยากลุกโอ้ย นอนม่วนนอนเจ็บนอนจุก
แต่คนมาตกว่านี่ก็คือสีตีแตก
สิลกง่ายอยู่เขาว่า เขาคอยว่ากับเอื้อยเจ้าฮอดบ่ได้เอารถไถขึ้นมาเนาะ
ไปตั้งไม้
เพราะว่า ผลบ่แห้งเอาเมื่อลกข้าวเดียวแล้วตรวจออกมาแล้ว
ไม่รู้เขาเดียวอีก
เพื่อมึงแต่เรากะกะบ่ได้นะ
โลข้าวเดียวก็มาแล้วว่า40-50 มัดหนึง
เอ้ย
เขาคิดว่ามันสิพุงกุนๆนั่นเด้
ไปแล้วดิ
แล้วเพราะว่า พอดีเหนียวตุ้ยๆพี่น้องเอ้ย
มันเห็นบ่จริง
เอามาลกกะ
ไอ้ลอยเผื่อสบายดีสบายดีเด้อป้าลุง สบายดีสวงสิโบน มันเห็นเป็นไหนเฮาว่าสบายดีมันเอามือแบบโล
เอ้ย
สบายดี
สวัสดี
เดี๋ยวอย่าคายหน้าคายตาลายมันอยู่กันสองต่อสองคือเหตุ
นางเผือก
นางเผือก
มาไผลอย
มาอยู่ละ
โอ้ยบ่เป็นแล้วข่อยเชื่อยังมันจักมือแล้ว
มาเอื้อหลัด เอื้อหลัดดาวัน
เวลาเดี๋ยววันมาให้แม่ติ้งเลยนะฮะ
หมอตกโหลดหมอเมื่อบ่ได้
ดกเลย
ตกโหลด
บ่มันบ่อยากเมื่อ เขาว่าสิเมื่อสิเมื่อได้มื้อเหรอสิเมื่อส่งแม่อีหลัด โหลดเข้าลงแต่เตียงเสียเลย
จะไปทางใด
อืม
แสดงว่าอยากอยู่โนนสูงเนาะเผือก
อืม
อยู่น้ำหนูน้อยเนี่ย
เขาเจ้ามาดิ
ไปไหนเขาเจ้าบ่
เอื้อละ
อ้าวอ้าวเจ้าเจ๊ เอ้ยอัน
นี่
ที่
มีทั้งสร้างมีทั้งเผือก
ยำออกยำออกยำออกเลย
สางเผือก
ร้อยคอยว่าสิซื้อให้มันว่าจังได๋ก็ร้อยเผือก
แต่ซี่เด้อ
เปลี่ยนชื่อได้บัดนี้มันอยู่โนนสูง
ซูซี่บ่
แต่ห้องชื่ออื่นมันก็บ่อยากไปได้กันเผือกกันป้าดหูลูก
อยากไป
ชื่อกันสื่อเผือก
คือมันคือเผือกมันคือน้ำปั่น
<laughs>
โอ้ย มันได้สิบ่คากว่าแนวกินนะ
ขีดไปว่าน้ำปั่นแหละทีนี้เนาะ มีเผือกมีอันไหนบ่ล่ะ
เจ้านะ ข่อยบอกว่าอย่าไปป่าข่อยบ่ หมอลุกมามื้อเช้าหมอบ่เห็นหั่น
เจ้าบอกว่าอย่าลุกป่าข่อย เขาบ่ได้ว่าแบบนั้น
โอ้ น้องน้อยก็ลกเก่งแท้ อย่าให้มันขาดเด้อลูกเอ้ย
บ่ได้ขาด มันขาด ลกเส้นเดียวนี่
50 มัดก็ประมาณเพลพุ้นแหละ
คันแนวนี้อะเนาะ
อะไร
อ่ะ จูเนียร์มาอีกแล้ว
อีจ้อยเอ้ย มึงไปทางใดเด้เนาะ พาแต่ดำนานี่พี่น้อง เออ พาแต่ยาดำนาเนาะ เว้นหอดหน้าสาวจ้อย
บ่เห็นหน้าเลย ล่าสุดก็กินหมากโม่นำกันมื้อนั่นแหละ
เออ
แล้วก็บ่เห็นเลย หายจากจอไปเลย
มื้อน่ะก็
นางก็บ่ลงมาใกล้อีก
โทรให้ลงมายังก็มื้อน่ะ เออ โทรลงมาชวนไปหาเห็ด
โทรก็ไม่รับ
จ้อยเปลี่ยนไป
ไม่รู้นางไปหลงอยู่ที่ไหน
เนี่ย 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 กูสั่งสู้เลยได้สู้
พิถีพิถันพี่น้องเอ้ย
สาวหล่าบ่ไหวแล้ว สั่นแหมแขนแห้ง เสื้อแขนยาวมาใส่แล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย เอาใส่ต่อก็มัดโลด
บ่ได้ให้มัน
ว่าเลือกหญ้าหรือเลือกลกกล้า
บ่ได้ให้เพียงเลยเต้ จักมัดแล้ว
10
2 4 6 8 10 13 มัดบ่ ฮะ 14 แล้ว
ให้อีก 37 ก็พอที่
เอา 60 ยังไงหมอ
ขึ้นหน้าบัญชี เดี๋ยวฮอด 50 จังว่ากันเฮ้ย เอา 50 นี่ซะก่อน
50 มันรอดก่อนเนาะ
เออ เอา 50 ให้รอดซะก่อน มือสถานการณ์ เอา
ฝนบ่ตกก็สิลกง่ายอยู่พี่น้องเกี่ย
แม่นอีหลีเลยสาวเอ้ย
เพราะว่าฮากมันพูเด้
พลอยแล้วดึงไปเหล่าปวดๆ เลยนะ
ทำไมรากมันถึงพู
ระบาวันพูอินเด้
หว่านมื้อดำนา
พลอยกวดกวดเลยแล้ว ระบาวันพูมื้อนั้นเด้
แล้วหว่านปุ๋ยมื้อดำนามื้อแรก
มันเท่าใดมื้ออีก มันก็ต้องควรพูแล้วอะ มันเอาสิลงกูแล้ว
เอ้า มันก็พูขึ้นมากินปุ๋ย
มันบ่ได้ลงเด้อ ถ้ามันได้พูขึ้นเลย
เอาเมาลกกาซะก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เบิดสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อนที่ติดตาม ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชมเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงนะพี่น้องเด้อ เบิดสุขุสุคน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ไม่ได้มื้ออื่นบ่นี่
จังหวะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำบายดี